นี่ถ้วยน้อยๆ ให้กินหลายมันเปลือง นี่ให้เมียลองกินเบิ่งครั้งแรกในชีวิตบ่นี่เบิ่ง
บ่ ว่าบ่
อิ่มอีกแล้วมื้อนี้ เอิ้นแต่หมู่เจ้ากินข้าวนะครับเนาะ เบิ่ง ของคุณครูแซ่บเลยลุง ตอนลุงตะกี้กินบ่
กิน
ชุดตัวนั้นครับ
โชมหน้า ถือมา ข้อยว่ามันสิเอาไปอันนี้
อุ้ย เนาะ ครับ นี่ บ่ได้ทรมาน ล้างทำความสะอาดอีกรอบครับ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกดีบ่คักเบิ่ง เหลียวเมาๆ เหลียวเมาๆ พุ่น
มีคนกินมันเต็ม
เหลียวเมาๆ สวย ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับ ต้องสับแบบนี้ บางคนก็จะต้มหมดทั้งตัวเลย เพราะว่าคุณครูสิกินนำ ก็เลยทำแบบนี้ครับผม แล้วก็แซ่บกัน แจ๋ว
ให้ลองดู
นี่ครับผม ใส่ไปเลยใบมะขามครับผม ตัวมันสม เกลือครับผม ใส่ลงไปเลย เกลือ นัวลงไป
ปาดโทษ
ใส่เลยได้ครับบัดนี้ ใส่เลย
เดี๋ยวใส่เบิด เดี๋ยวใส่เบิด
เอาไปนะ
เขาเอาไว้เขานะ เขาจะถ่ายคลิปเดียว เขาสิเป็นคนเฮ็ดเด้อ
โอ้ย อยากออกกล้องนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมดคำสิเว้า
ต้มปลาไหล เฮ็ด
ต้มเปรตปลาไหล ครับผม อันนี้ตักให้คุณครูครับ นี่ถ้วยน้อยๆ ให้กินหลายมันเปลือง นี่ให้เมียลองกินเบิ่งครั้งแรก เสร็จเรียบร้อยครับผม มันฮ้อนเลยครับ ต้มใส่ใบมะขาม เปื่อยบักคักเลย บ่มีคนกินนำพร้อมบัดนี้ มีอยู่สองสามคนนะ หมู่เจ้าเบิ่ง จนเปื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องมาเด้อ อิ่มแล้วหมู่เจ้ามาเด้อพี่น้อง ต้มเป็ด บาดเป็นไง บอกตรง จวดได้ปะ ส้มปะ
ส้มอยู่
แซ่บปะ
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่
แซ่บปะ โอ้โหครับ เนี่ย
แซ่บอยู่
ผ่านเลยบ่ ผ่านมา เอาดิ ตรวจเล่นมา เอาเลยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อิ่มอีกแล้วมื้อนี้ เอิ้นแต่หมู่เจ้ากินข้าวนะครับเนาะ เบิ่ง ของคุณครู เบิ่ง แซ่บไหมลุง โอ้ บ่ บ่ ไอ้คุณครูบ่กินปลาไหลครับ เอาไว้มาแม่ ไอ้สักมาซิมเบิ่งไหมพี่ เอาพี่
ครับ ครับผม เอาเลยครับ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือว่าอีกเนาะ เนี่ย ของแซ่บเลยลุง ตอนลุงตะกี้กินบ่
กิน
ชุดตัวนั้น มันซ่าไปก่อน เมียตาขวางใส่ โล่งมาคักเลย ซื้อมาซื้อลุงต่อยบ่กินบ่
บ่ดิ บ่กินจักเทื่อ
โลละ 350 บาท พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่เปื่อยปานใดบ่ เปื่อยอยู่
เปื่อยคักอยู่ลุงเอ้ย
สดไหมพ่อดาบ
บ่เข้าหอมครับ
ได้เบิ่งเลย เอาเบิ่งเลยโทรศัพท์ ลงเฟซ
เดี๋ยว